Both boys.
Oh, both boy. Oh, wow. <laughs> Very nice, very nice. Oh, thank you so much.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจี๊ยบซ่ากับเจก็เดินทางมาถึงรัฐวอชิงตันเรียบร้อยแล้วนะคะ เมืองนี้ก็คือเมืองสโปเคนค่ะ เมืองสโปเคนเนี่ยถือว่าเป็นเมืองหน้าด่านของรัฐวอชิงตันเลยนะคะ อยู่ทางทิศตะวันตกของวอชิงตันค่ะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปถึงซีแอตเทิลนะคะ เราก็จะพักค้างคืนที่นี่ก่อน1คืนค่ะ เพราะว่าใช้เวลาเดินทางจากสโปเคนถึงซีแอตเทิลเนี่ยประมาณ 6 ชั่วโมงค่ะ วันนี้เราก็ต้องพักผ่อนเอาแรงก่อนนะคะ เพราะว่าเราขับรถทางไกลมากค่ะ วันนี้ก็ขับรถเข้ามาในเมืองนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมทิวทัศน์ของเมืองสโปเคนค่ะ เมืองนี้ก็ถือเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่เมืองหนึ่งของรัฐวอชิงตันนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เจี๊ยบซ่าได้เดินสำรวจรอบๆโรงแรมที่พักค่ะ ก็เลยมาพบต้นแอปเปิลเขียวต้นนี้นะคะเพื่อนๆ วันนี้ก่อนจะออกเดินทางเจี๊ยบซ่าก็เลยขอแวบออกมาถ่ายรูปต้นแอปเปิลเขียวถ่ายวิดีโอมาฝากเพื่อนๆทางบ้านนะคะ
เดี๋ยวต้องเดินทางแล้วนะคะ วันนี้จะเดินทางไปซีแอตเทิลค่ะ ก็จะถึงซีแอตเทิลน่าจะใช้เวลาประมาณสัก 6 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวทานอาหารเช้าเสร็จแล้วก็จะออกเดินทาง พร้อมกับแอปเปิลเขียว3ผล <laughs> ต้องขัดใจป๋าเจหน่อยว่า ชอบไปเก็บลูกอะไรมา เพราะป๋าเจเนี่ยเขาจะ anti มากเลยกับการเก็บผลไม้เก็บอะไรข้างทางมาแล้วก็มากินโดยที่เขาบอกว่าเราไม่รู้จักถ้าเรามากินเนี่ยมันมีพิษมั่งหรือเปล่าเดี๋ยวเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปเลี้ยงม้านะคะม้ามันชอบกิน แต่วันเนี้ยเราก็แย่งม้านะคะ เราไม่รู้ว่าคนเขาจะมาเก็บบ้างหรือเปล่าอะแต่เจี๊ยบทราบว่าเขาต้องเก็บเพราะว่ามันสามารถไปทำพายได้ทำพายอร่อยมาก
ตอนนี้เราก็จอดรถนะคะ เพื่อชมความงามของแม่น้ำโคลัมเบียค่ะ แม่น้ำเส้นนี้นะคะ อยู่ระหว่างเมืองสโปเคนกับซีแอตเทิลนะคะ เป็นแม่น้ำที่มีความสวยงาม แล้วก็มีลักษณะทางภูมิประเทศเนี่ยแปลกตานะคะ เรียกว่าเป็นหน้าผาลึกลงไปนะคะ แล้วก็น้ำเนี่ยเป็นสีเขียวเข้มสวยงามมากเลยค่ะ แม่น้ำเส้นนี้นะคะ มีต้นกำเนิดมาจากประเทศแคนาดานะคะ เป็นแม่น้ำสายยาวมากเลยค่ะ เส้นทางนี้นะคะเป็นเส้นทางที่ลัดเลาะภูเขาค่ะ เพราะว่ารัฐวอชิงตันเนี่ยเป็นรัฐที่อยู่ทางเหนือของสหรัฐอเมริกานะคะ มีลักษณะเป็นเทือกเขาสลับซับซ้อน บางเส้นทางเนี่ยก็จะมีการตัดถนนข้ามภูเขาไปนะคะ หรือบางเส้นทางเนี่ยก็มีการเจาะทะลุภูเขาเพื่อสร้างทางลอดภูเขาไปนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะขับรถข้ามสะพานเพื่อข้ามแม่น้ำโคลัมเบียนะคะ แม่น้ำโคลัมเบียก็คือแม่น้ำสายที่เราจอดถ่ายรูปมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ในช่วงนี้จะมีความรู้สึกว่าแม่น้ำโคลัมเบียเนี่ยมีความกว้างมากเลยนะคะ นี่ถ้าไม่รู้มาก่อนว่าเป็นแม่น้ำนะคะ เราก็จะคิดว่ามันเป็นทะเลนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีเขียวสีฟ้าเหมือนกับสีน้ำทะเลเลยค่ะ การที่น้ำในแม่น้ำเนี่ยมีสีเขียวหรือสีฟ้าเนี่ยอย่างที่เรามองเห็นนี่นะคะ ก็เกิดจากแร่ธาตุบางชนิดนะคะ ที่ทำให้เรามองเห็นน้ำเนี่ยเป็นสีเขียวหรือสีฟ้า แต่เวลาเราตักน้ำขึ้นมาจริงๆเนี่ยน้ำก็ยังเป็นสีขาวตามปกติค่ะ ตอนนี้เราเริ่มมองเห็นกังหันลมบนภูเขานะคะ บริเวณนี้คือเมืองเอลินเบิร์กค่ะ เมืองนี้ค่อนข้างจะแห้งแล้งนะคะ ลักษณะภูเขาเนี่ยเป็นภูเขาที่เป็นกึ่งทะเลทรายนะคะ ไม่ค่อยมีต้นไม้ แต่มีความรู้สึกว่าช่วงบริเวณนี้นะคะ น่าจะเป็นบริเวณที่มีกระแสลมค่อนข้างแรง เพราะว่าสามารถนำกังหันลมมาติดตั้งได้ กังหันลมพวกนี้นะคะ ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้า ก็เรียกว่าเป็นการนำพลังงานธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยค่ะ บริเวณนี้ก็จะมีจุดพักรถนะคะ เจฟซ่าก็เลยถือโอกาสลงไปถ่ายรูปกับกังหันลมค่ะ เพราะว่าร่ำร้องจะถ่ายรูปกับกังหันลมเนี่ยมานานแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้สมใจค่ะ หนุ่มคนนี้เข้ามากับแก๊งฮาร์เลย์ค่ะ เขาสูบมาริฮอนน่าค่ะ เจฟซ่าก็เลยบอกว่าสาธิตวิธีสูบให้ฉันดูหน่อยได้ไหม เพราะว่าเราไม่เคยเห็นในเมืองไทยเลยค่ะ
Okay. Show me. Wow. <laughs> Oh, wow. Thank you.
รัฐวอชิงตันเป็นรัฐที่มีภูมิประเทศที่น่าสนใจมากนะคะ เพราะรัฐนี้ล้อมรอบไปด้วยภูเขาสูง อยู่ติดมหาสมุทรแปซิฟิก และก็เป็นรัฐหนึ่งนะคะที่มีจำนวนทะเลสาบเนี่ยเป็นจำนวนมากค่ะ ทำให้รัฐนี้นะคะ มีภูมิอากาศที่เย็นสบายตลอดปีนะคะ เป็นรัฐที่มีความสวยงามน่าท่องเที่ยวมากเลยค่ะเพื่อนๆ ขณะนี้เราก็ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ หลังจากเราขับรถมาประมาณเกือบเกือบ6ชั่วโมง วันนี้เราจะหยุดพักกันที่เมืองเคิร์กแลนด์ค่ะ เมืองเคิร์กแลนด์นี่นะคะ เป็นเมืองที่อยู่ตรงกันข้ามกับเมืองซีแอตเทิลค่ะ วันนี้ป๋าเจกับเจี๊ยบพาเพื่อนๆชมทิวทัศน์ข้างทางระหว่างเมืองสโปเคนถึงเมืองเคิร์กแลนด์นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจี๊ยบซ่าคุณป้าไฮเปอร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ